ในทุกจังหวัดที่พูดมาเนี่ยครับคาโกชิมะคือเนื้อตัวเนี้ยชนะเลิศ Wagyu โอลิมปิกมา
อืมต้องให้ดูริ้วนะคะ ไขมันแทรกอยู่ในเนื้อ
นี่คือเกรด เอ ห้า สูงที่สุดแล้ว
ลูกค้าต้องจองนานแค่ไหนคะ
ส่วนใหญ่ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ใช่ครับ
ลูกค้าเต็มร้านเลย สวัสดีค่ะต่ายมาซอยเจริญนครยี่สิบนะคะ ร้านอยู่ในซอย ซอยเจริญนครยี่สิบ เอ๊ะอะไร อ๋อ นี่ร้านนี้เลย อ๋อ นี่ถึงแล้วนะคะ รั้วสีเขียว มาเข้ามากัน นี่ชื่อร้าน สวัสดีค่ะ อ้าว ค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ เชิญนั่งตรงนี้ได้เลยครับ
ค่ะ ต่ายมาก่อนเวลานะคะ เลยไม่มีคน ปกติต้องโทรจองล่วงหน้าก่อน เอ่อ ที่สั่งไว้
เป็นคอร์สเนื้อ
เนื้อค่ะ กับซีฟู้ด
ใช่ครับ
ค่ะ
เศษสีแดงเป็นสำหรับคอร์สเนื้อสีดำสำหรับคอร์สซีฟู้ดครับ
อืม นี่ กำลังทำเมนูอะไรอยู่คะอันนี้
ก็กำลังทำคอร์สแรกให้ทานนะครับชื่อเมนูว่ากิวโนริคาระนะครับ chef's table อาหารญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าคอร์สนี้เป็น Japan Twist ก็คือเอาญี่ปุ่นเอาไป mix กับต่างประเทศทางอาจจะใช้วัตถุดิบตะวันตกแต่ว่ามาทำให้เป็นเอ่ออาหารญี่ปุ่นหรือจะอาจจะใช้วัตถุดิบญี่ปุ่นเนี่ยใช้เทคนิคทำอาหารตะวันตกมาทำ
อืม วัตถุดิบนี่ได้มาจากที่ไหนบ้างคะ
สั่งจากญี่ปุ่นเข้ามาหมดเลยครับพอดีว่าตอนที่ผมทำบริษัททัวร์ผมทำเป็น private tour ครับ
ค่ะ
ทีนี้ ลูกค้าเขาก็จะไปเสาะหาว่าแบบอยากจะกินของดีๆประจำเมืองมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็เลยมีข้อมูลวัตถุดิบว่าแบบถ้ามาเมืองเนี่ยต้องกินเมนูนี้ เป็นคอร์ส Winter and Spring ครับคือเสิร์ฟตามอาหารของดีประจำฤดูกาลของญี่ปุ่นจะเป็นช่วงหน้าหนาวกับช่วงฤดูใบไม้ผลิครับอันนี้เป็นเมนูของฤดูใบไม้ผลิชื่อกิวโนริคาระ กิวแปลว่าเนื้อโนริแปลว่าสาหร่ายคาระแปลว่ารสเผ็ดครับ
ค่ะ
พอดีเราใช้เนื้อ เอ ห้า หลายส่วนมากๆเลยเราก็เลยเอาแต่ละส่วนอะเอามา mix รวมกันเป็นเนื้อสับที่มี texture ที่แบบอร่อยเคี้ยวเพลินแล้วก็จะฉ่ำน้ำมากๆจุยซี่อะครับลองชิมดูนะครับ
อืม เค็มหวานแล้วก็เผ็ดนิดๆ แล้วเวลากัดอะจะมี texture แบบกรุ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 บนิดนึง แล้วก็ตัวสาหร่ายจะกรอบ
คอร์สที่สองชื่อเทมปุระโอโซนิครับ โอโซนิอ่ะมันเป็นเมนูที่เป็นของต้มของญี่ปุ่น เขากินกันตอนวันขึ้นปีใหม่ช่วงหน้าหนาวนะครับ ซุปปลาแห้งใส่กับเส้นโซบะแล้วก็โมจิ ข้างบนที่เห็นเป็นของทอดนั่นคือโมจิครับ ที่เห็นเป็นสีเขียวเป็นวาซาบิมายองเนสเอาวาซาบิเอาไปทำเป็นมายองเนสจะมีรสฉุนๆนิดนึงไปตัดเลี่ยนกับของทอดครับ
มีกลิ่นของซุปปลาแห้งนะคะ แล้วก็เวลาเคี้ยวว่าจะหนุบหนุบนะ หนุบหนับ วาซาบิก็ไม่ได้ฉุนนะคะ
คอร์สที่สามชื่อคิโนโกะไคคันครับ ใช้เห็ดโพโทเบโลยักษ์ เห็ดออรินจิ เห็ดชิตาเกะ เห็ดไมตาเกะ แล้วก็แอบใส่เมล็ดทานตะวันไปด้วย เวลาเคี้ยวมันจะเป็นรสมันๆ เหมือนกับว่าเราปลูกเมล็ดทานตะวันเนี่ย แล้วก็มีต้นโตเหมี่ยวเนี่ยโตขึ้นมาเป็นเห็ดอะครับ เป็นการเบ่งบานขึ้นมา ซอสที่ราดลงไปนี่เป็นซอสเห็ดทัฟเฟิลครับ ส่วนที่เห็นเป็นสีม่วงๆนะเป็น red cabbage puree กระหล่ำแดงเราเอาไปทำเป็นซอสเปรี้ยว
รสชาติจะเค็มนัวๆมันๆหวานๆนมนมอร่อย เวลาเคี้ยวอ่ะจะหนึบหนึบของเห็ด
วิดีโอเซนครับ เป็นปลา เมนูที่สี่ชื่อยูโดสุเป็นซุปเต้าหู้ของเมืองเกียวโตของขึ้นชื่อเกียวโตเลยครับ แต่ว่าทางผมมาใช้เทคนิคตะวันตกมาผสมก็คือนี่ทำเต้าหู้เองครับเอาถั่วเหลืองเนี่ยมาผสมกับครีม นมสด เลมอน แล้วก็ใช้เครื่องเอฟูมาเป็นเครื่องเติมฟองอากาศเข้าไปอะครับเหมือนเราบีบวิปครีมอะบีบออกมาให้มันเป็น texture ที่แบบเบาๆ
อันนี้แต่จะชิมเต้าหู้เปล่าๆก่อนนะคะ ยังไม่ได้ใส่น้ำซุป เต้าหู้นี่ละเอียดมากเลยนะ รสชาติจะจืดของเต้าหู้ มีอมเปรี้ยวนิดๆ
ซุปคอมบุครับสาหร่ายคอมบุกับปลาแห้งหลายชนิดเลย
ปลาแห้ง
ปลาคัตสึโอะแห้งปลาซาบะแห้งปลาทูน่าแห้งครับ อันนี้คือสุดยอดของอูมามิแล้วครับ เพราะว่าปลาแห้งกับสาหร่ายคอมบุมีรสอูมามิเยอะมาก
อืม
เราเคี่ยวทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงครับตั้งแต่เมื่อคืน มาเป็นน้ำซุปปุ๊บเราปรุงรสด้วยเกลืออย่างเดียว ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลย
เดี๋ยวชิมน้ำซุปเปล่าๆก่อน อืม มีมีกลิ่นปลาคือชัดเจนขึ้นจมูกนะคะ หอมชัดเจนเลยแหละ แต่ว่าพอกลืนลงไปอ่ะจะมีหวานติดปลายลิ้น
หอยโฮตาเตะเมืองฮาโกดาเตะครับ
กลิ่นหอมเลย
ใช่ครับเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของหอยโฮตาเตะ นี่คือเสร็จแล้วเสิร์ฟแล้วครับ อันนี้ของคอร์สซีฟู้ดคอร์สเนื้อจะเป็นเนื้อวากิวส่วนแก้มวัวครับ
อืม
ต้องเอาไป smoke คือเอาไปลมควันก่อน เสร็จแล้วก็เอาไปตุ๋นยี่สิบสี่ชั่วโมงล่วงหน้า เพราะแก้มวัวเนี่ยเขาจะเหนียวมากเลย เพราะว่าเขาเคี้ยวอยู่ตลอดเวลากล้ามเนื้อเขาจะมีทั้งเส้นเอ็นมีพังผืด ปกติทานเลยไม่ได้ แต่ว่าเราต้องไป slow cook คือปรุงด้วยอุณหภูมิต่ำ ก็เลยต้องใช้เวลาค่อยๆให้ความร้อนเขายี่สิบสี่ชั่วโมง เรา texture ของเขาจะนุ่มเด้งมากๆ เมนูนี้เป็นเมนูชื่อนิคุจากะนิคุแปลว่าเนื้อจากะแปลว่ามันฝรั่ง
อืม นุ่มมาก จะบอกว่านุ่มแทบละลายในปาก เอ็นนี่ก็นุ่มนะคะ นุ่มมากแทบไม่ต้องเคี้ยว กลิ่นเนื้อก็ยังชัดเจนนะ แต่ว่าเวลาเคี้ยวเข้าปากอะจะมีกลิ่นหอมสมุนไพรเครื่องเทศอบอวลอยู่ในคำหนึ่งอะ
ใช่ครับอย่างที่บอกเป็นเทคนิคทำอาหารของฝรั่งเศสนะครับเขาจะใส่สมุนไพรหลายชนิดเพื่อช่วยชูกลิ่นเนื้อโดยมันต้องไม่ไปดับกลิ่นเนื้อครับ
อืม อืม เนื้อนุ่มมาก <chuckles> แทบไม่ต้องเคี้ยวเลยนุ่มมาก
เนื้อเพิ่งส่งมาจากญี่ปุ่นก็เลยเอามาให้ดูก่อน
อืม
อัน
นี่ตอนมาชิ้นใหญ่ขนาดนี้นะคะ นี่คือเนื้อส่วนไหน
ใช่
ของวัว
อันนี้เนื้อ เอ ห้า ของจังหวัดคาโกชิมะครับ
ค่ะ
ก็เวลาส่งอ่ะเรามีคนทักส่งของทางนู้นเขาส่งไปรษณีย์มาให้นี่คือไปรษณีย์ของเขาก็จะมีระบุไว้ว่าส่งมาจากที่ไหนมีชื่อจังหวัดคาโกชิมะเขียนอยู่อันนี้เป็นส่วนสันคอ เกรด เอ ห้า เรามาทำเป็นข้าวผัดมันเนื้อแล้วก็มี Japan Inspect คือเขาส่งมาจากทางนู้นต้องปั๊มตาว่าแบบของญี่ปุ่นจริงๆไม่งั้นรับเข้ามาไม่ได้
ทำไมต้องเป็นเมืองนี้เพราะอะไรคะ
คาโกชิมะครับเป็นเมืองที่ชนะเลิศวากิวโอลิมปิกครั้งล่าสุดมาปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ก็คือเขาจะแข่งกันทุกห้าปีว่าใครจะเป็นวัวที่ดีที่สุดของแต่ละจังหวัด
อืม
ของเมืองไทยจะมีแบบพลยางคำสกลนคร สุพรรณบุรี Wagyu มุกดาหาร จัสมิน อะไรเงี้ยครับ ซึ่งของญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันมีวัวโกเบมัตสึซากะ มิยาชิมะอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง ในทุกจังหวัดที่พูดมาเนี่ยครับ คาโกชิมะคือเนื้อตัวเนี้ยชนะเลิศวากิวโอลิมปิกมา
อืม ต้องให้ดูริ้วนะคะ ไขมันแทรกอยู่ในเนื้อ
นี่คือเกรด เอ ห้า สูงที่สุดแล้ว เดี๋ยวทำเป็นเมนูข้าวผัดมันเนื้อให้ทานครับ อันนั้นแรกแล้ว เดี๋ยวลงกระทะเรียบร้อย
ค่ะ เดี๋ยวขอไปดูหน่อยค่ะ
ข้าวผัดมันเนื้อคาโกชิมะครับ ย่างแบบ medium rare ด้านในจะยังแดงอยู่แต่ด้านนอกสุกเรียบร้อยแล้ว นี่ไข่ดองสูตรของที่ร้านครับต้องดองหกชั่วโมง อันนี้เราจำลองว่ามันเป็นภูเขาไฟฟูจิอะครับ
อืม
แล้วก็มีพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ด้านบนมีป่าของภูเขาไฟฟูจิเป็นสาหร่ายโรยอยู่รอบๆแล้วภูเขาไฟฟูจิต้องมีหิมะตกนะครับ ชื่อเมนูฮามิหิมะครับเดี๋ยวไปตกให้ที่โต๊ะเลยนะครับ
ค่ะ
เราใช้มันเนื้อเนี่ยไปเจียวขึ้นรูปมาคล้ายๆเหมือนจะเป็นชีสเนื่องจากมันเนื้อ เอ ห้า เนี่ยเขาละลายเร็วมากนุ่มละมุนมากจะเห็นว่าประมาณสิบวินาทีเนี่ยจะละลายซึมลงข้าวหมดเลย ส่วนอันที่อยู่บนไข่อะเนื่องจากไข่อะดองมาเย็นมันจะไม่ละลายแต่ว่าอันที่ตกลงข้าวละลายหมดละ
นี่ไงละลายแทบหมดแล้วเมื่อกี้ยังเยอะอยู่
เจาะให้แตกแล้วคลุกกินกับข้าวกับเนื้อเลยครับ
ไข่นี่เป็นไข่มาจากญี่ปุ่นด้วยไหมคะ
อ่าไข่ยี่ห้อโมริทามะครับเป็นไข่ไทยที่เลี้ยงแบบญี่ปุ่นที่ไทยมียี่ห้อเดียวที่สามารถทานดิบได้ โดยจะเป็นคุณภาพเดียวกับของทางญี่ปุ่นนะครับ
เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขากินไข่ดิบกันนะ
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าส่งมามันจะไม่ทันเพราะไข่ไข่สดอะต้องกินภายในสามวัน
กินข้าวก่อน เป็นข้าวญี่ปุ่น อืม ข้าวญี่ปุ่นจะมีความเหนียว หวานของข้าว หวานเค็มของน้ำซอส เดี๋ยวต่ายจะกินเนื้อเปล่าๆก่อนนะคะ ต้องกินพร้อมกับข้าวแหละ เพราะว่าเนื้อไม่มีรสชาติ แต่ว่าหวานของเนื้อนะ เนื้อมีรสชาติหวานของตัวมันเองอยู่แล้ว แต่ว่ามีความเหนียวของเอ็น เอ็นเนื้อนิดนึง ส่วนข้าวอ่ะ มีความเค็มของน้ำซอสที่ราดมาที่คลุกมา แต่ว่าเค็มพอดีแล้วนะ
เกลือเกลือกับพริกไทยกำปอดอันนี้พริกไทยกำปอดครับของกัมพูชา หอมเผ็ดกว่าปกตินิดนึงกลิ่นจะเป็นคนละแบบพริกไทยไทย
ตัวเนื้อจะมีไขมันแทรกหน่อยๆ แบบไม่สุกมากนะ
จานต่อไปเป็นปิ้งย่างครับ ตอนที่เจ็ดครับ
ข้อที่เจ็ด
ชื่อเมนูว่า เอ ไฟว์ ยากินิคุมาสึริแปลว่างานเทศกาลเนื้อ เอ ห้า เราใช้เนื้อ เอ ห้า จากสามจังหวัดที่เล่าให้ฟังว่าเขาประกวด Wagyu โอลิมปิกอะครับแต่อันเนี้ยในจานนี้จะเอาอันดับหนึ่ง สอง สามมาให้เลยก็คือจะมีคาโกชิมะเนื้อฮิดะแล้วก็เนื้อโอมิ ครับ
อืม
อันนี้เป็นเนื้อส่วนคารูบี้ร่องซี่โครงครับ อันนี้เป็นส่วนมิซูจิสันคอมันจะ texture เด้งๆนิดนึงส่วนอันนี้เป็นฮารามิอยู่ชายโครงเขาจะแบบมีกลิ่นค่อนข้างชัดเจนในตัวความเป็นเนื้อแต่ว่าทั้งหมดเป็น เอ ห้า ก็จะมีไขมันแทรกเยอะมากๆเลย
ถ้าลูกค้า walk in เข้ามาได้ไหมคะ
อ๋อไม่ได้ครับเพราะว่า
ไม่ได้ต้องโทรจอง
เอ่อจองผ่านทางหน้าเว็บไซต์ที่เพจอะครับ
ลูกค้าต้องจองนานแค่ไหนคะ
ส่วนใหญ่ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม
เตาถ่านจากเมืองฮิดะครับเขาจะร้อนช้านิดหนึ่งเพราะว่าอากาศเขาจะไม่เข้าไปเยอะแต่ว่ามันจะช่วยให้กักเก็บเอ่อรสชาติของเนื้อไว้อยู่ข้างในได้เยอะ
อันนี้เดี๋ยวต้องใช้ตะเกียบ
ผัดคอครับ ส่วนซอสจะมีทั้งหมดหกตัวครับก็ที่อยู่ตรงกลางเลยนะเป็นวาซาบิดอง ส่วนที่อยู่สีเขียวอันนี้จะเป็นเกลือชาเขียว ด้านซ้ายเป็นเกลือสาหร่ายคอมบุครับทำจากสาหร่ายคอมบุด้านขวาเป็นเกลือพริกไทย ที่อยู่ด้านขวาบนเนี่ยซอสของที่ร้านเรา ส่วนที่อยู่ด้านซ้ายเป็นซอสจากน้ำส้มยูสึเป็นรสเปรี้ยวครับ
กินเรียงจากอันดับสาม สอง แล้วเดี๋ยวไปหนึ่ง จิ้มวาซาบิ เนื้อเขานุ่มนะ แต่ว่ารสสัมผัสจะมีความหยาบนิดนึง แต่นุ่มนะ นี่อันดับสอง จิ้มซอสทางร้าน ถ้าจานแรกกับจานที่สองความนุ่ม นุ่มหวาน ชั้นไขมันอาจจะคล้ายกัน
เกือบๆจะพอๆกันแต่ด้วยความที่ส่วนของเนื้อไม่เหมือนกันมันเลยทำให้ได้ texture ที่ไม่เหมือนกันครับ
อ๋อ
แล้วลองชิมลองซี่โครงดูอันนั้นนุ่มที่สุดของเนื้อวัวแล้วครับที่เขาเอามาปิ้งย่างกันนะ
อืม หวานนุ่ม หวาน หวานเลย หวานของเนื้อ เนื้อเลยนะคะ
มีราคาเดียวก็คือคอร์สเนื้อพันห้าร้อยห้าสิบสำหรับเก้าคอร์สถ้าคอร์สซีฟู้ดเนี่ยเก้าคอร์สพันสามร้อยห้าสิบจะถูกกว่าสองร้อยครับก็จะเป็นของคาวเจ็ดอย่างของหวานสองอย่างครับคอร์สนี้นะครับ เดี๋ยวทานของหวานต่อได้เลยครับ
ค่ะ
ฮารุโนะฮาจิมาริการเริ่มต้นของฤดูใบไม้ผลิครับก็เลยเอาพีชเนี่ยมาทำเป็นขนมหวานก็จะอยู่ในตัวเมอแรงสีขาวๆที่อยู่ด้านบนนะครับ
ค่ะ
ส่วนด้านล่างเป็น lemon curd ส่วนตัวที่เห็นเป็นรังผึ้งเนี่ยครับใช้น้ำผึ้งจริงๆมาทำเป็นคุกกี้ของหวาน
อื
แล้วก็มีใบชบาเมเปิลกับดอกเทียนหยด
ม ข้างบนนิ่มๆนะ
เป็นเมอแรง
ข้างล่างจะแข็งนะ
เป็นทาร์ต
เดี๋ยวเข้าปาก <chuckles> เปรี้ยวนำนะ เปรี้ยวเลมอน หวาน หวานหน่อยๆ หวานมันๆ อืม ต้องกินพร้อมกันทั้งคำเมื่อกี้ ส่วนรังผึ้งเมื่อกี้คือกรอบ อร่อย
เป็นเชอร์เบตครับผม
เชอร์เบต
ชื่อโนครับ ก่อนหน้านี้อยู่กับเชฟต้นที่ร้านนุสราครับ
ว้าวหน้าตาสวยเลยนะคะ
ชื่อว่า Winter Mille-feuille ครับ
Mille-feuille นี่แปลว่าแป้งที่มันมีพันชั้น
ข้างในเป็นครีมวานิลาชื่อว่า The Pâtissier ครับ ส่วนด้านข้างเป็น Red Wine Berry Sherbet ครับ
หยิบกัดบนลงล่างบนลงล่างไปเลยก็ได้ แล้วก็สลับกับตัวเบอร์รี่
อืม
ไวน์แดงเราเอาแอลกอฮอล์ออกหมดแล้ว มีแต่กลิ่นแต่ไม่มีแอลกอฮอล์ครับไม่ต้องกลัวเมา
อืมเชอร์เบตรสชาติจะเปรี้ยวนะคะตัดกับความหวานของครีม ตัวครีมเนื้อก็เนียนนุ่มนะคะรสชาติหวานไม่มากนะ ถ้าอยากได้หวานมากก็คลุกกับน้ำตาลไอซิ่งที่โรยมานะคะ ไปกัน ค่ะ ลูกค้าเต็มร้านเลย รายละเอียดของร้านต่ายจะลงไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะถ้าใครชอบเมนูนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้ากดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ทุกวันศุกร์ค่ะแล้วเจอกันวันศุกร์หน้าตอนหนึ่งทุ่มค่ะสวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่หนึ่งวิวก็ดีใจละค่ะ และเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ